พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่7ตอนพลาดท่าหลงกล หวังชงที่ด้านข้างร้องถามว่า อาลู่ไถกับเปิ่นหยาซื่อหลี่แบ่งกำลังกันหรือ ฮูเหลียนฮาไถกล่าวว่าต้าเจียงจินยกทัพมาประชิดในเวลาเช่นนี้ไทซื้อไม่กล้าเปิดศึกภายในหวังชงถามอีกว่าอาลู่ไถนำชนเผ่าส่วนใหญ่ไปคงต้องนำเสบียงส่วนใหญ่ไปด้วยส่วนเปิ่นหยาซื่อหลี่ยืนกลานไปทางตะวันตกเปรียบกับอพยพขึ้นเหนือก็ไม่ดีกว่าเท่าใดเหตุใดไม่เสียดายกับการแตกหักกับอาลู่ไถฮูเหลียนฮาไถเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวนี่เป็นโอกาสที่หายากชิวฟุถามว่าโอกาสอันใดฮูเหลียนฮาไถกล่าวว่าสลัดหลุดจากการควบคุมหวังชงพอเอ่ยปากถามหลี่เอียนที่คุมทัพหน้าสายที่สามก็สะกิดความสงสัยขึ้นถามขึ้นว่าเปิ่นหยาซื่อหลีเมื่อหลบหนีไปทางตะวันตกชนเผ่าของท่านชะไหนยังอยู่ที่นี้ฮูเหลียนฮาไถกล่าวอย่างขุ่นแค้นว่า <laughs> หากไม่ใช่ท่านคานกับไทซือขัดแย้งกันพวกเราคงหลบหนีไปแต่แรกอย่างนั้นก็ไม่ตกอยู่ในมือพวกท่าน ส่วนการแยกย้ายออกเดินทางเป็นความเคยชินของการอพยพชนเผ่าเลี้ยงสัตว์หากเป็นขบวนขนาดใหญ่ย่อมรุดหน้าเชื่องช้า ต่อให้เป็นฤดูกาลที่แหล่งน้ำและหญ้าบริบูรณ์ทุ่งหญ้าแถบหนึ่งก็ยากรองรับคนและม้าจำนวนมากจึงต้องแยกเป็นกลุ่มย่อยออกเดินทางเอ่ยถึงตอนนี้กล่าวเสียงละห้อยว่า เฮ้ย ส่วนเรารั้งอยู่ที่นี้เพราะมีภารกิจประการหนึ่ง น่าเสียดายหวังชงซักถามว่าภารกิจอันใด ฮู้เหลียนฮาไถก้มศีรษะแล้วกล่าวว่า เราความจริงได้รับคำสั่งท่านคานให้รั้งอยู่เพื่อสร้างร่องรอย ชักนำเพศภัยไปทางเหนือ มิคาดพวกท่านล่วงลึกเข้ามาโดยเร็ว เป็นเหตุให้แผนการพบกับความล้มเหลวชิวฟูพอฟังบังเกิดความกระยิมใจ หากไม่ใช่มันสลัดทัพใหญ่จัดทัพหน้ามาก่อนใหญ่ไม่ใช่เบิ่งตาดูตาต้าเคอคานหนีรอดได้ทั้งยังถูกชักจูงให้ไปตามล่าอาลู่ไถหลงกลยืมดาบฆ่าคนของเปิ่นหยาซื่อหลี่ ถึงแม้ว่าอาลู่ไถเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของแคว้นตาต้า และนำกำลังชนเผ่าไปมากที่สุด แต่ว่าเปิ่นหยาซื่อหลี เป็นเคอคาน เป็นผู้สืบเชื้อสายกระโจมทองคำ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของแคว้นตาต้า ต่อให้อาลู่ไถมีกำลังกล้าแข็งก็ต้องควบคุมเจ้าชีวิตสั่งการผู้ครองแคว้น หากคำสั่งผ่านของตาต้าเคอคาน ดังนั้น ในความคิดของชิวฟู ไม่ว่าศักฐานะและผลกระทบ ตลอดจนความดีความชอบของการศึก การจับตัวเปิ่นหยาซื่อหลีเอื้อประโยชน์ต่อการลบชนะของอาลู่ไถอีกดังนั้นชิวฟุซักถามว่าตอนนี้เปิ่นหยาซื่อหลีอยู่ที่ใดฮู้เหลียนฮาไถ ลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า อยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำอินมาห่างไป30ลี้ความจริงให้ชนเผ่าเรารุดไปสมทบ ชิวฟุยินดียิ่งเมื่อครู่มันเค้นถามเฉลยล่วงรู้ตำแหน่งในตอนนี้แล้วแม่น้ำอินมามีอีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำหลูซุย อยู่ห่างจากที่นี้ไปไม่ไกลจึงซักถามว่าตอนนี้มันมีกำลังพลมากน้อยเท่าใดฮู้เหลียนฮาไถกล่าวว่า กำลังของท่านขานมีทัพม้าราว 15,000 คนในจำนวนนี้ ต้องคุ้มครองส่งครอบครัวกับสัมภาระหนัก 10,000 คน คงเหลือทัพม้า 5,000 คน ทั้งมอบให้กับเรา 1,500 คนที่ข้างกายท่านขานมีกำลังเพียง 3,500 คน ชิวฟุพอฟังก็คึกคักอโขกล่าวว่าท่านยอมนำทางให้กับเราหรือไม่ ขอเพียงจับตัวเปิ่นหยาซื่อหลีได้ จะเป็นความดีความชอบใหญ่หลวง เราจะช่วยกราบทูลต่อฝ่าบาทให้กับท่านเองฮูเหลียนฮาไถยังลังเลชิวฟุต้องหัวร่อฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> ฮูเหลียนฮาไถ ชาวมองโกความจริงมีนิสัยผ่าเผย ท่านไฉนยังปลงไม่ตก ท่านเมื่อรับสารภาพ เปิ่นหยาซื่อหลียังจะปล่อยปละละเว้นท่านหรือ ท่านวางใจ ชนชั้นเคอคานเช่นมันหากถูกจับตัวไว้ ก็ถือเป็นอาคันตุกะของเจ้าชีวิตต้าหมิงเรา รับรองไม่ทำร้ายมันถึงแก่ชีวิต หูเหลียนหาไถใช้ความคิดอีกครู่หนึ่ง ค่อยกระทืบเท้าแล้วกล่าวว่าแล้วกันไปเถอะขอทำตามคำสั่งต้าเจียงจุน ชิวฟูกล่าวว่า เปิ่นหยาซื่อหลีเมื่ออยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ คิดจับโจรจับหัวหน้านี่เป็นโอกาสอันดีหวังชงลีเอียนรีบรวบรวมกำลังติดตามเรามุ่งสู่แม่น้ำอินมา ขอเพียงจับตัวเปิ่นหยาซื่อหลีได้ สถานการณ์ก็ถูกกำหนดแน่นอน หวังชงพอฟังก็รีบกล่าวว่าต้าเจียงจินเปิ่นหยาซื่อหลีเป็นตาต้าเคอคาน กลับเสี่ยงอันตรายรั้งท้าย ทั้งมีผู้ติดตามไม่มากนัก นับเป็นที่น่าสงสัย ในความเห็นเรา มิสู้ส่งหน่วยสอดแนมไปสืบเสาะก่อน จากนั้นพวกเรานำกำลังรีบรุดเดินทาง รอจนกำลังทุกสายมาพร้อมหน้าทั้งพิสูจน์ยืนยันคำบอกเล่าของฮูเหลียนฮาไถแล้วค่อยเคลื่อนทัพยังไม่สาย ชิวฟุหัวเราะดังๆแล้วกล่าวว่า <laughs> เปิ่นหยาซื่อหลีความจริงมีกำลังในมือไม่มากนัก ไหนเลยมีผู้ติดตามจำนวนมาก ที่ว่ามันเสี่ยงอันตรายรั้งท้ายเพราะเพื่อซื้อใจผู้คนท่านไม่ได้ยินว่ามันออกอุบายชักนำเราไปโจมตีอาลู่ไถหรือ ขอเพียงอาลู่ไถพบกับความเพลี่ยงพล้ำมันจะมีโอกาสแย่งชิงอำนาจในแคว้นตาต้ากลับมา นี่เพียงเป็นวิธีพาตัวสู่จุดอับ แล้วค่อยพลิกฟื้นเอาตัวรอด ทำตามคำสั่งเราเรียกระดมกำลังพล ลีเอียนก็เป็นคนสุขุมหนักแน่น เห็นว่าหวังชงกล่าวมีเหตุผล เมื่ออำนาจการกำหนดอยู่ที่ฝ่ายตน ก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอันตรายเพราะเปิ่นหยาซื่อหลี จึงกล่าวเกลี้ยกล่อมอีกแรงหนึ่ง ชิวฟุบันดาลโทสะดูว่าเหลวไหลพวกท่านไม่ได้ยินคำรับสารภาพของหูเหลียนหาไถหรอกหรือ ปัญญาซื่อหลีความจริงภาวนาให้ทัพเราเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรง ถอยทัพกลับไปเอง พวกเราล่วงลึกเข้าทะเลทราย2 เดือน ยังไม่กระทำความดีความชอบ กระทั่งกำลังหลักของตาต้ายังหาไม่พบ ตอนนี้ได้โอกาสอยู่ที่เบื้องหน้าพวกเรายังซุกหัวหดหางหรือ ทำตามคำสั่งเราเคลื่อนกำลังสู่แม่น้ำอินมา จับตัวเปิ่นหยาซื่อหลีไว้ผู้ใดขัดคำสั่งประหารฆ่าสิ้นหวังชงกับหลี่เอียนอับจนปัญญาได้แต่ระดมกำลังรวมกับชิวฟุทิ้งไพร่พลส่วนน้อยอยู่เฝ้าควบคุมชาวตาต้าที่ปลดอาวุธทั้งส่งคนกลับไปแจ้งให้ฮั่วเจินกับหวังจงรีบรุดมาสมทบจากนั้นชิวฟูสั่งให้ฮูเหลียนฮาไถนำทางสู่แม่น้ำอินมา ชิวฟุความจริงชมชอบจัดทัพอันตราย เมื่อหนุ่มฉกรรจ์เป็นเช่นนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นเช่นนี้ ขณะเดียวกันครอบครัวและชนเผ่าของฮูเหลียนฮาไถอยู่ในมือมัน คาดว่าฮูเหลียนฮาไถไม่กล้าหลอกลวงมัน ยังมีมันร่วงลึกเข้าทะเลทราย อยู่กลางทุ่งหิมะเกือบ2 เดือน แต่ไม่มีผลรับอันใดหากเป็นเช่นนี้สืบไป ทั้งไม่เป็นที่พอพระทัยเจ้าชีวิตทั้งไม่อาจช่วยเหลือองค์ชายรองช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาท สร้างความร้อนรุ่มกระวนกระวาย จึงเชื่อคำพูดของฮูเหลียนฮาไถกว่าเดิม แน่นอนยังมีสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่ง เพียงแต่แม้กระทั่งชิวฟุยังไม่รู้สึกตัว มันเห็นว่าการตัดสินใจของตนเองเกิดจากการคำนวณสภาพภายในแคว้นตาต้า นำมาเปรียบเทียบยืนยันกับคำสารภาพของฮูเหลียนฮาไถ หารู้ไม่ว่าพอทราบว่าเปิ่นหยาซื่อหลีอยู่ที่แม่น้ำอินมา ก็เป็นตัวเร่งให้มันขับเคลื่อนกำลังไป ครั้งกโนนเสียสินทำศึกที่แม่น้ำอินมา สังหารข้าศึกจำนวนหลายหมื่นปลิดปลงฮาเออปาลาสร้างความดีความชอบใหญ่หลวง ตอนนี้ยังคงเป็นที่นี้ หากว่ามันสามารถจับตัวเปิ่นหยาซื่อหลี หยางสวีไหนเลยจับตัวเคอขานได้อีกคนหนึ่ง ขอเพียงผ่านการศึกครั้งนี้ มันจะขี่อยู่บนศีรษะของหยางสวี มิให้หยางสวีพลิกตัวได้ โอกาสอันดีเช่นนี้อยู่ที่เบื้องหน้าท่านให้มันรอมันไหนเลยรอได้หากชักช้าเสียเวลาเปิ่นหยาซื่อหลีพบว่าทัพหมิงมาถึงหลังหลบลี้หนีหน้าใหญ่ไม่ใช่สำนึกเสียใจก็สายเกิน ภายใต้การยืนกรานของชิวฟุ ทัพหมิงทั้งสามสายรวมกำลังกันนอกจากไพร่พลที่เสียชีวิตกับรั้งอยู่เฝ้าควบคุมเฉลยศึกแล้ว คงเหลือทัพม้า 2,000 กว่าตัว ทั้งหมดพากันฝ่าลมหิมะออกเดินทาง จากคำสารภาพของฮูเหลียนฮาไถเปิ่นหยาซื่อหลีมีกำลังคุ้มกัน 3,500 คน มีจำนวนมากกว่าชิวฟุแต่ชิวฟุเชื่อว่าหนึ่งนั้นทัพม้าของตนเองหาด้อยกว่าทัพม้าตาต้าไม่ สอง ฝ่ายตรงข้ามกำลังหลบหนีตนเองไล่กวดตาม ขวัญและกำลังใจผิดแผกแตกต่าง สามมันจัดทัพพิสดารจู่โจม ด้วยประสบการณ์จากการสู้รบกับทัพมองโกของมัน หากศัตรูพบกับความเพลี่ยงพล้ำ จะแตกฉานซ่านเซนราวกับถาดทรายที่กระจัดกระจายจึงไม่เป็นที่น่าวิตกจึงดังคาดหมาย เมื่อทัพของชิวฟุปรากฏขึ้นที่แม่น้ำอินมา ชาวตาต้าที่ตั้งค่ายอยู่ที่นั้น ถูกเข็นฆ่าโดยไม่ทันตั้งตัว พวกมันนึกไม่ถึงว่าทัพหมิงจะมาเร็วถึงเพียงนี้ ยิ่งนึกไม่ถึงว่าทัพหมิงจะฝ่าลมหิมะเดินทัพ ยังดีที่นี่เป็นค่ายที่มั่นของตาต้าเคอคาน จัดวางเวรยามอยู่ห่างจากค่าย10 ลี้ จึงพบเห็นร่องรอยของมันแต่แรก เปิ่นหยาซื่อหลีไม่ทราบว่าพวกมันมีจำนวนมากน้อยเท่าใด จึงละทิ้งค่ายหลบหนี ชิวฟุเห็นธงผืนใหญ่ รูปหัวสุนัขป่าของเปิ่นหยาซื่อหลีแล้ว น่าเสียดายที่มันไล่กวดตามยังตามไม่ทัน ชิวฟุถูกเหยื่อของมันยั่วยุ จนร้อนใจกว่าเดิม เอาแต่ตามติดโดยไม่ลดละ ทัพใหญ่ที่ด้านหลัง พอได้รับคำสั่งแม่ทัพใหญ่ก็ยกทัพตามมา แต่กองกำลัง10 หมื่นมีทั้งทัพม้าพลเดินทาง ทั้งยังพกพาเสบียงสัมภาระหนัก ไม่อาจเร่งความเร็วได้ สุดท้ายไม่เพียงไม่สามารถสมทบกับพวกมัน ตรงกันข้ามยิ่งมายิ่งถูกทิ้งห่างออกไป ผ่านไปหลายวัน ชิวฟุติดตามเปิ่นหยาซื่อหลี สังหารข้าศึกได้ประปราย แต่จับตัวเปิ่นหยาซื่อหลีที่กลอกกลิ้งราวสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ วันนี้ติดตามมาถึงพื้นที่เนินเขาที่เชื่อมต่อกันหลีเอียนมองดูสภาพโดยรอบยิ่งมายิ่งรู้สึกไม่ถูกต้อง จึงกล่าวต้าเจียงจิน ที่นี้เป็นพื้นที่ของตาต้าเปิ่นหยาซื่อหลีคุ้นเคยเป็นอย่างดี พวกมันยังถนัดในการขี่ม้ายิงธนู พวกเราเมื่อโจมตีไม่สำเร็จ มันสามารถหลบหนีไปโดยง่ายดาย แต่หลายวันมานี้มันคล้ายปล่อยให้ตามทันคล้ายทิ้งห่างออกไป เราเห็นว่าศัตรูจงใจล่อลวงให้พวกเราล่วงลึกเข้ามาไม่สมควรติดตามต่อไป หากไม่หวนกลับไปก็หยุดพักตั้งค่าย หนึ่งนั้นให้ไพร่พลพักผ่อนออมกำลังสองรอคอยกำลังหนุนยกมาหวังชงพอฟังก็กล่าวว่าต้าเจียงจินลีเอียนกล่าวถูกต้องเราก็เห็นว่านี่เป็นอุบายของเปิ่นหยาซื่อหลีพวกเรายังคงกลับไปรวมกำลังกับทัพหลักไม่เช่นนั้นก็หยุดพักตั้งค่ายไพร่พลพวกเราจะอย่างไรไม่ใช่ชายฉกรรจ์ที่ใช้ชีวิตบนหลังม้าตลอดเวลาหลายวันนี้ฝ่าลมหิมะขีดความสามารถการรบลดลงหากว่าพลาดท่าหลงกลถึงแม้รอบข้างเป็นทุ่งหญ้าแต่ไพร่พลที่อ่อนเปลี้ยยากฝ่าวงล้อมไปได้ ชิวฟูเดือดดาลเป็นการใหญ่ ยกแส้ม้าชี้ไปยังเบื้องหน้าตวาดว่าเฮ้ปัญญาซื่อหลีอยู่ที่เบื้องหน้า พวกเรากลับถอยทัพ ไหนเลยมีเหตุผลเช่นนี้ ตามไปให้กับเราผู้ใดขัดคำสั่งล้วนประหาร กล่าวจบก็หวดแส้ใส่ตะโพกม้าโถมออกไปก่อน ทหารติดตามกลัวแม่ทัพใหญ่เพลี่ยงพล้ำรีบติดตามหลัง หวังชงกับลีเอียน สบตากันวูบได้แต่ทอดถอนใจยาวติดตามไป มิคาดพวกมันพอผ่านเนินหิมะเบื้องหน้าควบม้าเข้าสู่หุบเขาพลันแว่วเสียงโห่ร้องฆ่าฟันดังขึ้น กำลังพลนับพันนับหมื่นปรากฏตัวออกจากเนินหิมะ รอบข้าง โถมจู่โจมใส่พวกมัน กลางหิมะขาวเวิงวางทัพม้าตาต้าคล้ายคลื่นใหญ่ลูกหนึ่ง ยากที่จะต้านทานได้ ชิวฟุทั้งแตกตื่นทั้งนึกเสียใจหยุดม้าเหลียวหน้าไปชักดาบชี้ไปที่ฮูเหลียนหาไถตวาดว่า โจรอุบาทกลับกล้าหลอกเราฮูเหลียนหาไถเงยหน้าหัวร่อดังๆกล่าวขึ้นว่า <laughs> ชิวฟุเอ๋ยชิวฟุเราหนึ่งชีวิตแลกกับหนึ่งเจ้าพระยาสองพระยาแม้ตายก็ปราศจากความเสียใจ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย